ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีปัจจัยที่เข้ามากระทบเยอะเนาะการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นมันแบบสูงขึ้นแบบหวือหวา
วงเงินที่ปตทใช้อ่ะมันสูงถึง
อืม
16,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
มันกระทบกระแสเงินสดเขาไหมการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันมีผลต่อการเติบโตของธุรกิจเขาไหมในแง่ของนักลงทุนอ่ะในเรื่องของปันผล
อืม
มันกระทบไหม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้อยู่กับ HoonVision Podcast นะคะอยู่กับบี้ค่ะ
แล้วก็เอค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องอะไรคะพี่เอหรือว่าพี่เอมีคำถามใช่ไหมเห็นพี่เอมาชวนบีที่จะถามเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
มา ใช่ช่วงนี้ พี่มีคำถามเกี่ยวกับการซื้อหุ้นคืน
อ่า บีก็แอบไปเตรียมคำตอบให้พี่เอแล้ว <laughs> นะคะ
<laughs> โอเค คือช่วงเนี้ยบริษัทอะหลายบริษัทเลยอะมีการประกาศซื้อหุ้นคืนค่อนข้างเยอะทำไมต้องประกาศช่วงนี้ทำไมต้องซื้อหุ้นคืนในช่วงนี้ด้วยคะ
อืม ค่ะ อืม คือจริงๆบิวว่าช่วงนี้อะค่ะตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีปัจจัยที่เข้ามากระทบเยอะเนาะทั้งในประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยเรื่องของสงครามเรื่องภาวะเศรษฐกิจหรือแม้แต่เรื่องการเมืองในประเทศเรา
ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจการเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการซื้อหุ้น
อืม ซื้อหุ้นคืน
ค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นเรื่องที่มีมาต่อเนื่องเนาะค่ะแต่ว่าการซื้อหุ้นคืนในช่วงนี้อาจจะจุดประกายขึ้นมานิดหนึ่งเพราะมีบริษัทใหญ่ที่ประกาศซื้อหุ้นคืนค่ะพี่เอ
อืม มีทั้งปตทแล้วก็โฮมโปรใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เออเขาซื้อไปทำไม ทำไมเขาถึงต้องซื้อช่วงนี้คุณวีคือ
คือต้องบอก
ตลาดอะมันย่ำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่ะในช่วงตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะตั้งแต่ดูตั้งแต่มกราเนี่ยค่ะถึงช่วงประมาณช่วงนี้เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมาต่ำสุดในรอบ5ปีค่ะ
อืม
แล้วก็มีราคาหุ้นของหลายบริษัทเนี่ยค่ะปรับตัวลดลงมาต่ำกว่ามูลค่าที่เขาควรจะเป็นใช่ไหมอย่างที่เราเห็นว่า
ค่ะ มูลค่าอืมใช่ ใช่
หุ้นบางตัวนี่ new low หรือ
ลงเยอะเลยอ่ะ อืม
ถ้าพี่ๆลองไปสังเกตดูนะคะ
ค่ะ
ราคาหุ้นของบางบริษัทเนี่ยต่ำกว่าราคาจอง
อ่ะ น่าใจหาย
ซึ่งราคาจองเนี่ยมันเป็นราคาที่เขาถูกประเมินมาแล้วใช่ไหมว่าเป็นราคาที่ควร
<laughs> ค่ะ ใช่ คนจะเป็นอ่ะเนาะ
เป็นหรืออาจจะมี
เหมาะสม
อัพไซด์ให้นักลงทุนนิดหน่อยแต่ว่าราคาหุ้นช่วงนี้เนี่ยบางบริษัทก็ต้องยอมรับว่าปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าที่ราคา
อืม อืม เยอะอ่ะ อืม
IPO ซะอีกก็น่าตกใจเนาะ
น่าตกใจใช่
ก็ใจหายแหละหลายบริษัทเขาก็พยายามอาจจะพยายามแก้เกมก็เลยอาจจะเกิดในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนมาได้ค่ะพี่เอในช่วงนี้
อืม อืม ถือ ถือเป็นกลยุทธ์ใช่ไหมน้องบี
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถ้าจะบอกว่าการซื้อเราต้องเข้าใจก่อนว่าการซื้อหุ้นคืนคืออะไรเนาะ
อืม อืม
จริงๆการซื้อหุ้นคืนอะค่ะอย่างบีก็มีการคุยกับพี่ๆนักวิเคราะห์กันบ้างคือสิ่งหนึ่งของการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันเป็นเหมือนการเรียกความเชื่อมั่น
อืม อ๋อ
คือการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นมันแบบสูงขึ้นแบบหวือหวาแต่มันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพยุงราคาหุ้นใช่เพราะว่า
อืม ราคาหุ้นอืม
ราคาหุ้นมันตกลงไปเยอะอะ
มันก็ต้องสร้างความมั่นใจนิดนึง
ก็เป็นการสร้างความมั่นใจค่ะมันก็เหมือนเป็นสัญญาณเชิงบวก
อืม ค่ะ
ให้กับนักลงทุนนะคะว่าผู้บริหารเนี่ยบอร์ดเนาะบอร์ดบริหารเนี่ยเขามั่นใจในบริษัทของตัวเองแล้วก็จึงส่งสัญญาณมาถึงนักลงทุนด้วยการซื้อหุ้นคืนกับพี่เอ
นักลงทุน อืม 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 ค่ะก็คือสะท้อนว่าบริษัทเนี่ยยังน่าลงทุนอยู่
ก็คือก็เรียกว่าสะท้อนว่าบริษัทยังมีสภาพคล่องที่แข็งแกร่งแล้วกันการนอกจากเรียกความเชื่อมั่นก็คือการสะท้อนว่าบริษัทยังมีสภาพคล่องที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ราคาหุ้นส่วนใหญ่เวลาที่แจ้งซื้อหุ้นคืน
อ่า อืม มันก็จะ
ปรับตัว
ปรับตัวขึ้นใช่อืมดูไม่ยาก
ขึ้นคือดูไม่ยากค่ะ จริงๆ
<laughs> จริงๆรับข่าวทันทีเพราะมันเป็นข่าวดีอะเนาะ
<laughs> ใครที่ ใช่ค่ะ ก็เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่ามันลงมาเยอะพอมันมีเรื่องบวกขึ้นมานะคะก็อย่างที่เขาบอกว่ามีข่าวดีหุ้นขึ้น
อืม อืมขึ้น
อันนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีก็ช่วยทำให้หุ้นขึ้นมานะคะ
อ่าใช่ ค่ะ อ่ะดีแล้วในช่วงเนี้ยนอกจากปตทโฮมโปรล่าสุดที่เขามีการประกาศซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ยมันยังมีบริษัทอื่นๆอีกไหม
อืม คือจริงๆเมื่อไม่กี่วันมานี้ตลาดหลักทรัพย์เขาเพิ่งส่งข้อมูลค่ะ
เออ ค่ะ
เนื่องจากมีคนซื้อหุ้นคืนอย่างปตท.นำร่องก่อนเนาะคือจริงๆก็ต้องบอกว่าการซื้อหุ้นคืนไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
อืม เออ เออไม่ใช่เรื่องใหม่
มันมีมาตลอดแต่ว่าพอดีมันมีบริษัทใหญ่อย่างปตท.เนี่ยเขาซื้อหุ้นคืนด้วยวงเงินสูง
ค่ะ ปตท วงเงินสูงอืม
16,000 ล้านบาททำให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็เลยเก็บสถิติมาให้
ค่ะ อ่า
ทีนี้ก็มีข้อมูลทั้ง3ปีแหละแต่เอาปี
อ่า ปีล่าสุดเลยปีนี้เลยอืม
นี้ละกันปีล่าสุดนะคะก็ ทั้งเซ็ตและ MAI เนี่ยมีบริษัทแจ้งซื้อหุ้นคืนมา 29 บริษัท
ค่ะ
ล่าสุดคือ Home Pro เป็นบริษัทที่
อืม
29 ปตท.
อืม 28อ่ะ
28 ค่ะวงเงินรวมกันเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านแต่ถ้ารวม Home Pro เข้าไปเนี่ยก็เกิน
อืม อืม
30,000 ล้านเพราะ Home Pro ก็สูงเหมือนกัน 7,000
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นอย่างที่บีบอกว่าพอปตท.ซื้อคนอื่นก็
นำร่อง
<laughs> มันก็คือเหมือนเป็นการนำร่องนะเอาจริงคือการจุดประกายแหละถ้าเกิดว่าบริษัท
นำร่องแหละอืม ใช่
ไม่ได้บริษัทใหญ่มากซื้อคนก็อาจจะไม่ได้เอามาพูดถึงเท่าไหร่อะก็คือเป็นการบริหารสภาพคล่องส่วนเกิน
จะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ เออเออใช่อืมอืม อืม
ค่ะ
เอ้ยแล้ววงเงินที่ปตทใช้อ่ะมันสูงถึง16,000
อืม
ล้านเนี่ย
ค่ะ
มันกระทบกระแสเงินสดเขาไหม
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็มาจากเงินสดของบริษัทนั่นแหละเนาะแต่ทีนี้ถ้าไปดูนะคะอันนี้มีก็ต้องไปดูข้อมูลของปตท.มานิดหนึ่งเพื่อ
เออใช่ อืม ค่ะ อืม
มาดูว่าเขาแจ้งว่าอย่างไรถ้าเราดูนะคะปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ยปตท.เนี่ยมีเงินสดในมือเนี่ยค่ะประมาณ
อืม
10,000 ขออภัยค่ะ
หนึ่ง
120,000 ล้าน
120,000 ล้านอืม
ที่เราเห็นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขที่เผยแพร่ทั่วไปเนาะ
ใช่ ค่ะ
120,000 ล้านมี DE หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยต่ำมาก
ตับ
0.4 เท่าที่มีคุยกับพี่เอว่าเอ๊ะทำไมปตท.
อืม อ่า ใช่
DE ต่ำจัง
เออ
และยังมีเงินสดที่จะได้รับจากการลงทุนในอีก
ค่ะ 6 เดือนข้างหน้าใช่ไหมอืม
6เดือนข้างหน้ ก็คือปตทเนี่ยเขายังมีเงินที่ได้จากการลงทุนเรื่อยๆเนาะอีก6 เดือนข้างหน้าอีกประมาณ
อืม
63,000 ล้านบาท
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวเลขกลมๆนะคะก็ดังนั้นบริษัทก็แจ้งว่าสภาพคล่องที่มีเนี่ยมันเพียงพอทั้งเรื่องของการใช้หนี้และการซื้อหุ้นคืนทำให้กระแสเงินสดส่วนเกินเนี่ยเขาจึงเอามาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อืม อ๋อ
ด้วยการซื้อหุ้นคืนก็อาจจะดีกว่าที่เอามาช่วยพยุงราคาหุ้นจริงๆมันก็เหมือนเรื่อง
อ๋อ ก็อาจจะดีนะช่วงนี้
ความเชื่อมั่นเนาะมันไม่ได้เรียกความเชื่อมั่นแต่นักลงทุนไทยอย่างเดียวนะพี่เอ
อืม อืม เออต่างชาติด้วย
มันยังเป็นนักลงทุนต่างชาติด้วย
อืมพี่กองพี่กอง <laughs> พี่กองเรียกพี่กองนะคะ
ค่ะก็ <laughs> พี่กอง พี่กองใช่พี่กองเขาก็จะแบบ
อืม
ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นด้วยนั่นแหละค่ะ
อืม อืมแล้วมันจะมีผลต่อราคาหุ้นเขายังไงอะบี
เออราคาหุ้นเนี่ยมัน
อย่างที่บีบอกอะเนาะว่าแต่แรกว่ามันต้องปรับตัวขึ้นอย่างแน่นอนแล้วมันปรับตัวขึ้นยังไงบ้างพี่อยากเห็น
ใช่ ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็มีผลต่อราคาหุ้นแน่นอนที่บีเก็บข้อมูลมาให้ดูเนี่ยค่ะคือราคาหุ้นเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าวันแรกที่ประกาศเนี่ยมันปรับตัวขึ้นอยู่แล้ว
อืม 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 ค่ะ อืม ใช่
ทีนี้ก็ดูว่าข่าวเนี่ยมันจะตอบรับไปได้สักกี่วันใช่ไหมคะ <laughs> ก็ต้องดู
<laughs>
อย่างปตท.นะคะเขาเริ่มประกาศวันที่เริ่มซื้อเนาะ 24 มีนาคมเขาซื้อ6เดือน
อืม ยี่สิบสี่มีนา ใช่
แล้วก็ ทิศทางราคาหุ้นเขาก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นแหละเนาะ
ขึ้นขึ้นมาอย่างละบวกมาทั้ง1%
ขึ้น
0.75%ประมาณนี้ไหม
คือจริงๆถ้าเราไปดูสถิติค่ะพี่เอในเดือนมีนาคมที่บีบอกพี่เอใช่ไหมคะเดือนมีนาคมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ราคาหุ้นปตท.เนี่ยเขาก็จะเพิ่มขึ้นลดลงบ้างเล็กน้อยแล้วยังมีวันที่ราคาทำโลด้วยนะอย่างในเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะอย่างวันที่23มีนาคมเนี่ย
อืม เท่าไหร่อะคะ ค่ะ
ราคาต่ำสุดเนี่ยไปถึง27บาทนะ
จริงเหรอ
คือบาทหนึ่งของปตท.
ต่ำกว่า 30แล้วอะ
ใช่พี่เอบาทหนึ่งของปตท.มันเยอะนะแต่ละช่องนะ
อืม เยอะนะ ใช่
เพราะว่าหุ้นมันก็ค่อนข้างหนักเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนหุ้นตัวเบาๆที่ขึ้นทีแบบ
ใช่ อืม
2-3 บาทแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าบาทหนึ่งของปตท.ก็ต้องยอมรับว่า
ใช่ กดดันนะ
ก็กดดัน
อืม
ใช่อย่างที่บอกค่ะ
อืม
ดังนั้นบีก็เลยมีการพูดคุยกับผู้บริหารในเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวจะไม่ครบ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะไม่ครบเราก็ไปสัมภาษณ์มาละ
<laughs> ก็ต้องไปถามมา ค่ะก็การซื้อหุ้นคืนของเขาเนี่ยจะซื้อประมาณ
ค่ะ
20% ของวอลลุ่มซื้อขายปตท.ในแต่ละวัน
อืม โอ
แล้วก็อี้ก6 เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะตัดเป็น
อืม
silent period ก็คือห้ามซื้อขายแต่หลังจากกระบวนการซื้อหุ้นคืนจบเนี่ยสิ้นสุด
ค่ะ อืม
silent period แล้วเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เป็นการเรื่องของการขายหุ้นคืนเข้าสู่ตลาดหรือว่าการลดทุนจดทะเบียนอันนี้ก็แล้วแต่ที่บริษัทจะพิจารณาก็เป็นการ
ขอเออ
เป็น process หลังจากการซื้อหุ้นคืนไปทั้งหมดแล้วก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปกับพี่เอก
ค่ะ อืม ค่ะอืมแล้วการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันมีผลต่อการเติบโตของธุรกิจเขาไหม
คือเอาจริงๆมันไม่มีนะพี่เอคือการซื้อหุ้นคืน
อืม มันไม่มีเนาะ มันคนละเรื่องกันเนาะบีเนาะ
คือมันคนละเรื่องกันเอาจริงๆถ้าให้บีมองนะคะใน
เออ อืม
จากดูข้อมูลแล้วกันเนาะมันบีว่าเราควรมองเป็นสองส่วน
อืม อ่า
ระยะสั้น
ระยะสั้น
กับระยะยาวถ้าระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยพยุงราคาหุ้น
ระยะยาวอืม ค่ะ ราคาหุ้นใช่
คือราคาหุ้นที่จะลงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลงเพราะมันมีคนช่วยซื้อในแต่ละวันนะอย่างน้อยที่เมื่อกี้แอบพูดไปว่า 20%
มันก็ อืม อืมอืม 20% อืม
อย่างน้อยก็มีคนช่วยพยุงในทุกๆวันก็คงไม่ได้ถ้าไม่ได้มีปัจจัย
อ่า ก็ไม่ได้ต่ำไปกว่านี้ละ
ลบมา
เออมากๆอืม
แบบ มากๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าตรงนี้ก็คงแบบว่า
ใช่
สบายใจขึ้นเนาะในฐานะถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้นปตทใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่เราก็สบายใจนะ
แล้วก็
อืม
มันเป็นการช่วยส่งสัญญาณว่าบริษัทเนี่ยมั่นใจว่าหุ้นของตัวเองตอนเนี้ยมันต่ำกว่ามูลค่าตลาด
มูลค่า อืมอืมอืม
ตอนนี้ใช่ไหมแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะเพราะว่าคือจริงๆมันไม่ได้ทำให้ธุรกิจเติบโต
อืม มันไม่ได้เกี่ยวอะไร หรือมันไม่ได้ไปช่วยเพิ่มรายได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ เพิ่มรายได้ใช่แล้วธุรกิจที่เขาแบบขยายไปมันก็ไม่ได้เกิด
อืม อืม
innovation ใหม่ๆ
อ่า
ไม่ได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันอะไรดังนั้นถ้านักลงทุนจะลงทุนในระยะยาวนะคะ
อื ม อืม ก็ต้องไป
ก็ควรจะมองที่ธุรกิจเขาจริงๆ core business เขาหรือว่า
อืม
New S Curve ธุรกิจใหม่ๆที่เขาจะทำ
ค่ะ อืม
ว่ามันมีผลต่อการเติบโตของอนาคตอย่างไรมากกว่าการที่จะดูเรื่องของการซื้อหุ้นคืนที่มันเป็นปัจจัยช่วงสั้น
เติบโตอ่า อืม ค่ะ
มากกว่าใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
อืม
เรื่องที่คิดว่าไม่ได้กระทบต่อการเติบโตของปตท.อะไรค่ะพี่เอ
<chuckles> ก็คือไม่เกี่ยวกันนั่นเอง
ใช่ใช่
เอาแล้วนี่ในแง่ของนักลงทุนอะถ้าพี่เป็นนักลงทุนพี่ก็ต้องถามแหละในเรื่องของปันผล
อืม อืม
มันกระทบไหมมันมีผลไหม
คือจริงๆอ่ะก็อาจจะไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญ คือปตท.เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีเงินสดเยอะ
อืม ค่ะ เออ
ที่ผ่านมาก็เห็นการจ่ายปันผลมาอย่างสม่ำเสมอ
เขาจ่ายอะ สม่ำเสมออืม
คืออย่างปี 2567 เนี่ย ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดคือ2บาท10ต่อหุ้น
ค่ะ อืมค่ะ
2.10 บาทต่อหุ้น และผู้บริหารเนี่ยก็ยังมีการให้ข้อมูลอีกเนาะ ซึ่งทุกคนคงจะได้เห็นตามในข่าวทั่วไปแล้วว่าเขาเนี่ยในปี
อืม ค่ะ
68 เนี่ยจะจ่ายปันผลมากกว่าเดิม
จริงเหรอ
ซึ่งโหดีใจเลย
เฮ้ยต้องซื้อแล้วแหละ
<laughs> ก็จริงๆก็
<chuckles>
ถ้า
ค่ะ
พอใจในการปันผล2บาท 2.10 บาทต่อหุ้นถ้าปีนี้มากกว่า
อุ้ยเยอะนะ อืม
ก็อาจจะได้มากกว่าใช่ไหมเขาก็
โห
ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยก็จะถือว่าเป็น new high
ค่ะ
เป็น high record ในการจ่ายปันผลของเขา
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีสัญญาณมา
สูงสุดในประวัติ อืม
อันนี้บีไม่ได้พูดเองนะคะผู้บริหารพูด ผู้บริหารพูดค่ะก็
<laughs> ค่ะ อืม
คิดว่าการจ่ายปันผลมันก็มาจากการทำมาหาได้ของธุรกิจเนาะปีไหนทำได้เยอะจ่ายได้เยอะ
ใช่ใช่
ปีไหนกำไรเยอะก็จ่ายได้เยอะ
อืม
ดังนั้นถ้าเขามีธุรกิจใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
หรือแม้แต่มีการขายธุรกิจก็มีปันผลพิเศษได้ใช่ไหมอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
และนอกจากนี้พวกของเรื่องของ EPS กำไรต่อหุ้นนะ
เออ
ก็อาจจะเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกแหละค่ะแล้วก็คงไม่ได้คิดว่าไม่ได้กระทบต่อการจ่ายปันผลอะไร
อ๋อ อืม ค่ะก็คือเขาก็ยังจ่ายต่อเนื่องสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ด้วย
อ่า ก็เป็นความคาดหวังดีกว่าพี่เอเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันก็พูดยากเนาะมันยังไม่จบปี
อืม
อันนี้มันเพิ่งไตรมาสหนึ่งเนาะมันก็ต้องดูการทำมาหาได้ของปตทในรายปีด้วยว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็คาดหวังว่านักลงทุนในส่วนของนักลงทุนทุกคนเชื่อว่าคาดหวังอยู่แล้วเงินปันผลที่สูงเพราะว่า
อืม ค่ะ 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 อืม ใช่
อย่างที่บอกค่ะราคาหุ้นมันไม่ได้ขึ้นเยอะเนาะคนจะไปหวัง capital gain หรือกำไรจากราคาหุ้นมันก็ยากดังนั้นเงินปันผลมันก็ค่อนข้างสบายใจกว่า
ผม อื ม อืม
ก็เอาทางนี้ดีกว่า
<laughs> โอเค
เออค่ะ
พี่เห็น
อืม
พี่เห็นโบกอะให้ราคาเป้าหมายใหม่อะของปตทอะที่34 บาท
ค่ะ
มันคืออะไรอะบี
ก็
คือสะท้อนว่าราคาเนี่ยจากการที่เขาซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันจะไม่ลง
อืม
ไปต่ำกว่านี้แล้วใช่ไหม
คือจริงๆค่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็นมุมมองนักวิเคราะห์ใช่ไหมที่พี่เอเห็นมาค่ะคือเวลาที่ทุกๆครั้งที่มีโครงการใหม่มีเรื่องราวใหม่ๆของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยพี่ๆนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะต้องมารวมในประมาณการของเขา
เออใช่ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
คิดมาเป็นราคาที่เหมาะสมในช่วงปีนั้นค่ะอันนี้มันก็คงเป็นการ
เหมาะสมอืม อ๋อค่ะ
retarget เป้าหมายของเขาว่า
อืมอ๋อค่ะ
สะท้อนปัจจัยเรื่องซื้อหุ้นคืนเนาะที่เข้าใจว่า
อืม ค่ะใช่
34 บาทเนี่ยที่เบย์พูดถึงเนี่ยมีลองไปดูข้อมูลเนี่ยน่าจะมาจากกสิกรไทย
ใช่
ค่ะที่เขามีการประเมินพื้นฐานใหม่ที่ 34 บาทก็มาจากการคำนวณจากวงเงินซื้อหุ้นคืน
ค่ะ ค่ะ
หารด้วยจำนวนหุ้นที่ซื้อคืนค่ะก็เอามารวมเป็นประมาณการของ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะเป็นไปตามที่พี่ๆนักวิเคราะห์คาดการณ์ไหม
อืม อืม
ก็ต้องติดตามอย่างที่บีบอกว่าในหลายๆส่วนประกอบค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่เวลามีโครงการใหม่หรือมีเรื่องใหม่พี่ๆนักวิเคราะห์เขาก็จะต้องเอา
ค่ะ เออ เอามารวม
มารวมมาคิดมูลค่าที่แท้จริงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เอ๊ะล่าสุดเนี่ยอย่างโฮมโปรเนี่ย
พูดไปตอนต้นใช่ไห
ก็ พูดไปตอนต้นละก็คือเหตุผลเดียวกันกับปตทไหม
ม ก็
การซื้อหุ้นคืน
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่โฮมโปรแจ้งค่ะก็แจ้งซื้อหุ้นคืนด้วยวงเงินไม่น้อย
อืม ค่ะ อืม ไม่น้อยนะ7,000 ล้าน
7,000 ล้านค่ะจริงๆอ่ะมันก็มีอย่างแบงค์
วันนี้หุ้นเด้งดีเลยค่ะ
<laughs> ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเป็นการช่วยพยุงราคาหุ้นเนาะแล้วราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ประกาศอยู่แล้วมันก็สะท้อนว่าโอเคเขาก็มีเงินสดพอสมควรที่จะเอาเงินสดส่วนเกินเนี่ยมา
<laughs> อืม อืม อืม
ซื้อหุ้นคืนแล้วก็ยังจะเป็นเรื่องของการบริหารสภาพคล่องอย่างที่บอกค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าความคาดหวังของนักลงทุนก็โอเคไปด้วยความเชื่อมั่นนะคะก็เรียกความเชื่อมั่นกลับมานะคะในแง่
อืม ค่ะ อืม เชื่ออืม ถือว่าเรียกได้เลยค่ะวันนี้หุ้นแบบขึ้นตอบรับข่าวนี้อย่างดี <laughs> ต้องบอกว่าอย่าง
ค่ะก็ หุ้นก็ปรับก็อย่างที่บอกค่ะก็ต้องดูว่าจะตอบรับข่าวดีไปได้กี่วันอะไรอย่างนี้
ค่ะ และ กี่วัน
<laughs> เพราะว่า ช่วงนี้เนาะตลาดหุ้นไทยเนาะมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหม
อืม มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ก็ขึ้นขึ้นลงลง อยากขึ้นอยากเขียวทุกวันไม่ได้
<chuckles> ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคพี่ก็พอเข้าใจแล้วล่ะบีทีนี้พี่อยากรู้ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีบริษัทอื่นๆเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นตาม
อืม อืม
เพิ่มขึ้น
ซื้อหุ้นคืนใช่ไหม
ซื้อหุ้นคืนเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวมันมีมุมมองของนักวิเคราะห์แต่เท่าๆกับที่ถามพี่ๆบริษัทจดทะเบียนใช่ไหมในฐานะนักข่าวเนาะ
อ่า เออ ใช่
ก็มีการต้องสัมภาษณ์กันอยู่แล้วแหละบางบริษัทเนี่ยเขาก็มองช้อยนี้ไว้เหมือนกันว่าโอเคแหละถ้ามีสภาพคล่องส่วนเกิน
คล่องสูงอ่า
ก็อาจจะ
อืม
มาดูพิจารณาเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกค่ะบางบริษัทเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่าราคา
ค่ะ
IPO ซะอีก
ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานด้วย
ใช่ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าก็มีโอกาสนะเขาก็บอกว่าบีจริงๆมันก็มีโอกาสแต่ว่าก็ต้องดู
ต่ำไปเลย อืม อืม ค่ะ
timing ที่เหมาะสม
ค่ะ
เพราะว่าต่ำแล้วอาจจะต่ำได้อีก
โอ้ my god <chuckles> โอ้ my god ฉะนั้นเขาก็
<laughs> ค่ะเขาก็บอกว่า
ไม่อยู่เฉย
ก็ต้องดูว่าแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
sentiment มันดี
อืม
ถ้าตรงนี้มันคือพี่เอถ้าเกิดต่อไป sentiment มันดีตรงนี้คือจุดต่ำสุดนะ
เออ เออใช่เราต้องมองเห็นโอกาสเนาะ
เราต้องมองเห็นโอกาสว่าโอเคถ้าเราไม่มีปัจจัยลบนะแต่มีว่าบริษัทอะรู้ดีที่สุด
โอเค <chuckles> ค่ะ ใช่เขารู้ดีที่สุดแล้ว
เขารู้ดีกับตัวเขาตัวบริษัทเองที่สุดว่า
ใช่
มีอะไรที่จะมากระทบเขาได้แรงๆไหมแต่ถ้าภาพรวมเศรษฐกิจหรือต่างประเทศทั่วไปเชื่อว่ามันก็กระทบทุกคน
อืม ใช่กระทบทั่วโลก
ใช่ไหมมันไม่ได้กระทบเฉพาะใครคนหนึ่ง
เฉพาะเรา เออเฉพาะเราอืม
กระทบทุกหลายๆธุรกิจแต่ว่าแต่ละแง่มุม
ค่ะ อืม
แต่ละส่วนไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าบริษัทเขารู้ดีที่สุดเนี่ยที่เขาตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นคืนเนี่ยเขาคงมองว่าตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่อาจจะดีที่สุ
ดี ดีที่สุดแล้ว
ดที่บริษัทเขาประเมินได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่าสนใจ อืม
ก็น่าสนใจก็ต้องติดตามดูค่ะทีนี้เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามีการพูดคุยกับ
เออ
บริษัทมาใช่ไหมจากการสัมภาษณ์ทีนี้ถ้าในมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ย
ใช่ ค่ะ นักวิเคราะห์อ่า
ก็มีอย่างพี่ๆของโบกรุงศรีก็ทำไว้นะคะก็มีโอกาสที่จะเห็นหุ้นใหญ่เนี่ยซื้อหุ้นคืนพวกธนาคารเนี่ยก็มีนะคะก็
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าหุ้นใหญ่ที่มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้และน่าจะมีเงินสดเยอะก็อย่างบางจาก
ค่ะ
BCP
อืม
ปตท. GC นะคะก็เรื่องของ
ค่ะ
chemical นะแล้วก็ไทยออยล์
<chuckles> ไทยออยช่วงนี้ก็
มีเหตุการณ์เยอะนิดนึง
<chuckles> เหตุการณ์เยอะนิดนึงก็ต้อง
ให้กำลังใจไทยออยล์
ให้กำลังใจไทยออยนะคะสู้ๆ
<laughs> ก็ต้องให้กำลังใจไทยออยล์นะคะเพราะว่าก็มีเรื่องในของโครงการ
<chuckles> ค่ะ
CFP ที่
ค่ะ
มีเรื่องของการ
ล่าสุดเลย โดนฟ้อง
ผู้รับเหมา ฟ้องร้องกันโอเคกันเดี๋ยวก็
ฟ้องเขาอืม
คงจะผ่านไปได้เพราะว่าก็เชื่อว่าผู้บริหารก็เก่งๆทุกท่านแหละมันก็มีโครงการแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ในทุกสถานการณ์ก็ต้องรอติดตามดูว่า
ค่ะ ใช่ อืม
จะมีการซื้อหุ้นคืนไหม
มันคืนไหม อ่า
อย่างการที่หลายๆคนทำนายไว้แต่อย่างโฮมโปรเนี่ยไม่มีใครทำนายนะ
เออใช่
ยังซื้อได้เลย
อุ้ย
จริงๆเชื่อว่ามีหลายคนที่หลายบริษัทที่เขาอาจจะไม่ได้กล้าลงทุนไง
เงิน อืม อ่
แต่เอาเงินมาทำตรงนี้อาจจะดีกว่า
เออใช่
ก็ต้องลองดูต่อไปนะคะก็สรุป
สรุปเลยแล้วกันวันนี้
การซื้อหุ้นคืน
การซื้อคือ
ถ้าฟังมาแล้วมันก็มีข้อดีนะ
มีข้อดีมากเลย
ใช่ก็
สะท้อนความเชื่อมั่น
ใช
นักล่งทุนละหนึ่ง
ช่วยพยุงราคาหุ้น
แล้วก็สร้างผลตอบแทนในระยะยาวให้กับผู้ถือหุ้นด้วย
ใช่แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่า
อืม ต่ำ ปัจจัยพื้นฐาน
ปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ใช่ไหมคะซึ่งการที่บริษัทซื้อหุ้นคืนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เหมือนเขาเนี่ยเลือกลงทุนในหุ้นของตัวเองนะพี่เอ
ใช่
ถ้าทุกคนคิดดีๆก็คือการที่เขาเนี่ยเลือกลงทุนในหุ้นของตัวเองนะคะ
คือ ก็ อืม ซึ่งเขาอ่ะรู้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ใช่มันก็เป็นการสะท้อนอีกคำตอบหนึ่งนะคะหุ้นนั้นอาจจะถูกเกินไปในสายตาของคนที่รู้ดีที่สุด
อืม ค่ะ ที่สุด
ก็คือบริษัทนั้นๆนั่นเองค่ะ
อืม โอเค
ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูค่ะบีก็ถือว่าการซื้อหุ้นคืนมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการบริหารการเงินอันหนึ่งนะคะก็ที่ดีเหมือนกันในภาวะที่ราคาหุ้นมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่เอ
อืม ดี ใช่เพราะเราก็ต้องมองไปในอนาคตด้วยถ้าสมมติว่าตลาดมันปรับตัวขึ้นราคาหุ้นมันก็ปรับเพิ่ม
ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็นักลงทุนก็จะได้เชื่อมั่นเพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นมันลดลงเนาะมีหลายรายย่อยหลายคนก็ขาดทุน
ปรับเพิ่มขึ้นด้วยอืม
<laughs> รวมเราด้วย
<laughs> สงสาร ติดดอยเขาเรียกว่าติดดอยกันไปเป็นไปตามๆกัน
<laughs> ติดดอยติดดอย รวมเราด้วย ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้พี่ก็ได้ความรู้อย่างมากเลย
อืม
คือจะได้เข้าใจว่าบริษัทเนี่ยเขาแจ้งซื้อหุ้นมาเนี่ยทำไมเเพราะอะไร
อืม ใช่แจ้งซื้อหุ้นมาทำไมวงเงินนั้นมีผลอย่างไรต้องไปดูอีกใช่ไหมคะว่าเขามีเงิน
ใช่ อืม
มีสภาพคล่องส่วนเกินที่เหลือ
มี ใช่เราก็จะได้รู้ว่าเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะในภาวะแบบนี้อืมโอเค็
ฐานะการเงินก็แข็งแกร่งในภาวะแบบนี้ค่ะก เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้บีกับพี่เอก็มาชวนคุยกันในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะคะเพราะว่าก็เป็นกระแสเนาะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นกระแสในช่วงนี้
ก็ต่อไปนะคะถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาชวนคุยกันอีกเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องอะไรที่บีอยากรู้แล้วมาถามพี่เอบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เอแล้วก็จะ
ใช่ ได้ พี่รอตอบเลยค่ะ
บีก็จะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะมีความรู้มาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยกันกับคุณผู้ชมใช่ไหมคะค่ะวันนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ